มาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะพลังงานคนโสดเป็นในจุดที่เหมือนต้องสร้างพลังงานจิตใจตัวเองให้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องของความรักมันเป็นในจุดที่มันเหมือนเจอมาหลากหลายรูปแบบนะความวุ่นวายต่างๆมันทำให้คุณรู้สึก มันเหมือนยังไว้ใจใครไม่ได้แบบเต็มร้อยนะแต่มีความคาดหวังเหมือนกันว่าเฮ้ยก็อยากจะได้ความรักที่มันอุดมสมบูรณ์เป็นครอบครัวเป็นความรักที่ ดีๆนะเพราะในตำแหน่งของ ปุตตะตำแหน่งรักครั้งใหม่ไพ่ขึ้นเป็น6ไม้นะในเรื่องของการก้าวเดินต่อไปสู่ในเรื่องของความรักที่ดีนะแต่ว่ามันเป็นจุดที่มันยังมีความกังวลอยู่นะสิไพ่ขึ้นเป็น9ดาบเอ้ย8ดาบนะอย่างมืด8ด้านในเรื่องของความแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีกับความรักถึงแม้ว่าโอกาสหลายอย่างมีโอกาสเข้ามามีโอกาสจะเป็นไปได้แต่มันก็ยังกลัวๆยังกังวลอยู่นะซึ่งตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของ9ไม้นะในเรื่องของความทุกข์ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตในเรื่องของความรักมันทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายนะตัวตนไพ่ขึ้นเป็นตัวมูลเนี่ยคือมันมีความสับสนวุ่นวายค่อนข้างเยอะนะไอ้ความสับสนวุ่นวายเนี่ยมันก็เกิดจากการตกผลึกการเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมานะเข้าใจตัวเองแล้วก็ให้พลังงานจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาใหม่นะครับในช่วงเดือนนี้ ไพ่ขึ้นเป็น The Devil นะครับความผูกสัมพันธ์นะThe Devil ก็มีพลังงานก็ไม่ได้แย่ในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะเราต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเทวดานะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะแต่ไอ้ความผูกสัมพันธ์เนี่ย มันบอกได้2อย่างเหมือนกันมาบอกเรื่องความรักจะเข้ามาก็มีแต่บอกไปถึงเรื่องความรักกับความเดิมที่มันยังผูกติดตัวกันอยู่นะเป็นเหมือนโซ่ที่ยังคงแบบ ผูกรั้งนะตัวคุณไว้นะทำให้ในเรื่องรักเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไปหรือเดินต่อได้แบบเต็มร้อยเต็มที่นะมันอยู่ที่ว่า ตัวคุณต้องจัดการนะสร้างพลังงานจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นให้มีความสบายใจมากขึ้นจะเปิดใจรับรักใครเนี่ยใจต้องพร้อมก่อนจะดีที่สุดนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของวิธีการเสริมสร้างพลังงานความรักนะครับสำหรับคนโสดทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น เป่าประกาศของไพ่ขึ้นเป็นเทวดา2ใบนะดูสิ นี่นะ พลังงานของความรักเนี่ยนะมันเกิดจากการที่คุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองและไพ่เครื่องเทวดาเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการคิดบวกคิดในด้านดีนะมันต้องระวังเรื่องใจเหมือนกันบางทีมันคิดเยอะนะไพ่ขึ้น The Devil ด้วยมันคิดมากมันคิดเรื่องแต่สิ่งเดิมๆเก่าๆนะมันทำให้มันเหมือนเป็นโซ่ที่คล้องคอคุณอยู่ตลอดเวลานะครับทุกสิ่งอย่างมันต้องเปิดใจเปิดโอกาสมันเหมือนพลังงานของ กามเทพ <laughs> นะพลังงานของเทวดานะสิ่งที่ดีความรักดีก็มีโอกาสเข้ามานะแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องเปิดใจนะเพื่อจะเสริมสร้างพลังงานความรักนะครับเอามาดูซิว่าจะเปิดใจรับรักหรือปรับทัศนคติของคุณอย่างไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกไปขึ้นเป็นเวลาจะเยียวยานะครับในเรื่องของการที่มันต้องเข้าใจสิ่งที่มันผ่านมาด้วยแล้วก็เปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองเนี่ยมันเหมือนได้รับรักครั้งใหม่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดจากการปล่อยวางของคุณด้วยนะมันเหมือนมีความวุ่นวายใจคุณค่อนข้างเยอะนะเมื่อใจคุณพร้อมเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นได้นะครับสองไปขึ้นในเรื่องของสังสรรค์นะ ลองไป เที่ยวบ้างไปหาเพื่อนบ้างนะครับไปหาอะไรทำบ้างให้เกิดมีความสุขมากขึ้นอะไรที่มันเป็นความไม่สบายใจมันเป็นการสร้างความผ่อนคลายจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นเพื่อจะ สร้างพลังงานดีๆสร้างความสุขดีเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการเสริมสร้างนะสะสมแต้มบุญนะสะสมแต้มบุญทำอย่างไรนะครับ ให้ขึ้นเป็นบริจาคร่างกายนะครับการบริจาคร่างกายก็ดีนะบริจาคอวัยวะก็ดีนะอันนี้เมื่อยามคุณเสียชีวิตไปแล้วก็จะร่างกายคุณจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นในการช่วยเหลือผู้คนหรือแม้กระทั่งการที่คุณไปบริจาคเลือดอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หนุนนำช่วยเหลือ คนนะให้พ้นจากวิกฤตอันตรายต่างๆหรือว่าคนประสบอุบัติเหตุคนป่วยต้องการเลือดอันนี้ก็จะได้บุญนะบุญจะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยไม่ว่าเจอเรื่องอะไรเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้เรื่องความรักก็จะฟื้นคืนดีได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องการสวดมนต์ก่อนนอนนะครับการเสริมสร้างสติช่วงนี้คุณมีความเครียดค่อนข้างเยอะนะไปขึ้นเป็นเรื่องพลังงานความวุ่นวายของผู้คนนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างนะมัน ต้องเกิดจากการต้องตั้งสตินะจากการสวดมนต์ก็ดีจากการทำสมาธินะเสริมสติปัญญาให้กับตัวคุณเองให้มีพลังงานใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันมาดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้าง ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสักยันต์นะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บ่งบอกในเรื่องของคุณงามความดีนะบ่งบอกในเรื่องของคุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษานะที่ดีนะครับ เวลาคุณจะขอเวลาคุณจะปรารถนาสิ่งไหนนะขอให้นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยปกปักรักษาคุณอยู่ท่านจะคอยให้พรกับตัวคุณถึงแม้ว่า คุณจะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามขอให้คุณทำคุณงามความดีขอให้คุณอยู่ในสิ่งในธรรมนะครูบาอาจารย์ก็จะคอยหนุนนำช่วยเหลือนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของใส่สิงเอียะนะครับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะสิ่งไหนที่คุณคิดสิ่งไหนที่คุณทำจะประสบความสำเร็จตอนนี้มันเป็นเรื่องของใจที่คุณต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะสร้างพลังงานความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งนะในเรื่องของความรักนะจะสมหวังดั่งใจนะดั่งจิตใจที่คุณต้องสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นในตัวคุณให้ได้มากยิ่งขึ้นจะดีที่สุดนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของใจที่มัน มีแต่ความแบบเหนื่อยหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าพลังงานของตำแหน่งของปัตตนิเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเก้าไม้นะดูสิเก้าไม้มันเหมือนมันยังจัดการอะไรมากไม่ค่อยได้นะมันเหมือนเป็นการสร้างพลังงานใจให้มันดีขึ้นซึ่งในตำแหน่งของ ตัวตนเนี่ยนะตำแหน่งตนุเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นตัวมูเนี่ยมันมีความสับสนวุ่นวายนะมีความเศร้าหมองในจิตใจหลายๆอย่างที่มันยังมีความกลัวที่มีความกังวลอยู่นะมันเหมือนยังไม่สามารถก้าวข้ามเรื่องบางเรื่องไปได้เสียทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องปรับตัวเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้คุณต้องปรับตัวมันต้องเกิดจากการทบทวนตัวเองนะเพราะว่าในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวของอดีตนะปัจจุบันมันจึงต้องค่อยๆจัดการแก้ไขนะทีละเรื่องทีละเล็กทีละน้อยไปไม่งั้นเนี่ยปัญหาใจค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับแล้วคิดว่าความรักเก่านะครับจะมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็น The Hermit ไพ่ขึ้นเป็นพยายามต่อไปนะครับในเรื่องของความรักเก่าเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Hermit บ่งบอกในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเหมือนคุณอยู่ในจุดของคุณน่ะอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขในแบบที่คุณเป็นนะครับแล้วก็พยายาม ศึกษานะความเข้าใจตัวเองทำความเข้าใจความรักนะว่าคุณชอบรักแบบไหนอย่ามัวแต่รอรักเก่าๆเพราะว่าไพ่ขึ้นพยายามต่อไปคือเดินไปต่อข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าเรื่องอะไรก็ตามนะมันต้อง มากลับมาหันกลับมารักตัวเองได้แล้วนะเพื่อจะสร้างความรักเพื่อจะสร้างความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับตัวคุณได้นะครับมาดูซิว่าแล้วความรักใหม่ล่ะจะมีโอกาสเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็น เจ้าชายถือเหรียญนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพูดไม่ออกนะครับในเรื่องของพลังงานใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างโอกาสนะให้กับตัวเองนะในเรื่องความรักใหม่ๆเนี่ยโอกาสมีไหมมีแต่ใจตัวคุณมันยังหนักมันยังเหนื่อยนะมันยังหนักมันยังเหนื่อยอยู่ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันต้อง พักใจนะแล้วก็เมื่อใจพร้อมเนี่ยหากคุณเริ่มจะเปิดใจนะความรักดีๆกว่าเดิมเนี่ยมีโอกาสเข้ามาไม่ใช่ไม่มีนะมันมีแต่ใจตัวคุณต้องพร้อมก่อนไม่งั้นเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่จะ สร้างขวัญและพลังใจใจให้ดีขึ้นนะแล้วพอใจมันดีขึ้นเนี่ยมันจะมีพลังงานที่จะไปมองคนอื่นหรือว่ามีพลังงานในการที่จะไปเริ่มต้นกับใครเพราะถ้าใจคุณไม่พร้อมเนี่ย เวลาคุณจะไปเจอใครเนี่ยมันก็มองลบๆๆไปหมดว่าเฮ้ยเขาจะ สร้างปัญหาให้หรือเปล่าจะเป็นปัญหาหรือไม่เรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักจิตใจตัวคุณมันก็จะ ไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่ามันมัวแต่มองสิ่งที่มันลบๆอย่างเดียวจริงไหมดังนั้นทุกอย่างมันต้องสร้างพลังงานใจตัวคุณที่ดีขึ้นดีกว่านะครับมาดูวิธีการสร้างพลังงานความรักกันบ้างดีกว่านะครับจะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นอธิษฐานนะครับในเรื่องของการ ตั้งพลังงานใจตัวคุณให้มีเป้าหมายนะว่าในเรื่องความรักคุณจะ อยากจะสมหวังดังใจนะรูปลักษณะคนที่ใช่คนที่ชอบแบบไหนนะสร้างพลังงานแรงดึงดูดที่ดีๆโดยที่ไม่ไปโฟกัสเรื่องรักเก่าโฟกัสแต่จุดสิ่งที่เป็นความสุขของคุณนะครับดูซิแล้วจะทำอย่างไรนะครับยกติดสิ่งที่คุณ เสริมสร้างพลังงานได้เพิ่มขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของการสอดส่องนะการ ดูนะการดูซิว่าสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแบบนี้คุณไม่ชอบนะคนลักษณะแบบนี้นิสัยแบบนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องรู้จักใจตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำสมาธิในเรื่องของการตั้งสตินะเพื่อจะหยุดนะพลังงานลบๆหยุดพลังงานที่ สร้างพลังงานไม่ดีกับใจหรือทำร้ายจิตใจตัวคุณอยู่ตลอดเวลานะครับทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องพลังงานใจที่ต้องสร้างให้เข้มแข็งมากขึ้นและสิ่งเหล่านี้นะมันทำให้พลังงานความรักของคุณเนี่ยมันดีขึ้นสมหวังดังใจมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของ ในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ การสะสมแต้มบุญนะครับไพ่ขึ้นอย่างแรกขึ้นเป็นอาบน้ำมนต์นะในช่วงนี้ปัญหามันค่อนข้างเยอะเนาะในเรื่องของพลังงานใจที่มันเจอหลายๆเรื่องเข้ามาลองไปอาบน้ำมนต์หรือเอาน้ำมนต์มาจากวัดวารามต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็มาอาบที่บ้านผสมน้ำอาบที่บ้านนะครับเพื่อจะปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโศกปัดภัยต่างๆแล้วก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวนะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานความรักเก่าๆที่ยังติดค้างคาใจกันมันเป็นเรื่องของบุพกรรมต่างๆมันเป็นเรื่องของพลังงานที่มีการทำร้ายจิตใจการมีการทำร้ายพลังงานลบๆต่อกันไม่ว่าจะทางไหนก็ตามนะกายวาจาใจมันมีการล่วงเกินกันนะแล้วเนี่ยเมื่อหากมันไม่ได้คุยกันแล้วมันก็ต้องมีการขออโหสิกรรมกันนะแนะนำให้คุณไปตามวัดวารามต่างๆหรือจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวแล้วก็ขออโหสิกรรมนะครับกับสิ่งที่มันผ่านมาและให้คุณได้ไปเริ่มต้นรักใหม่ๆให้มีรักดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับเรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านพระสิทธิกาลยะนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นชูชกนะครับในเรื่องของความปรารถนานะครูบาอาจารย์บอกว่า หากคุณปรารถนาสิ่งไหนนะคุณจะได้สิ่งนั้นหากจิตใจตัวคุณมีความตั้งมั่นตั้งใจหรือฟื้นคืนสติตัวคุณให้ได้นะอย่าหลงมัวเมากับเรื่องราวในอดีตอย่าจงหลงมัวเมาในสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วจงอยู่กับปัจจุบันและคุณจะ สำเร็จในเรื่องรัก สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระศิวลีนะครับในเรื่องของ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องการที่คุณต้องฟื้นคืนสติหรือหาพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นรวมไปถึงการ เข้าวัดเข้าวาทำบุญการสร้างกุศลนะครับให้เกิดขึ้นน้อมนำพลังงานจิตใจให้ดีขึ้นนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำแนะนำดีๆจากคนรอบข้างและครูบาอาจารย์จะคอยที่จะช่วยเหลือหนุนนำตัวคุณให้เกิด ความสำเร็จผลในเรื่องความรักได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับมาดูสำหรับความรักคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะตำแหน่งของเจ้าชะตาตำแหน่งตนุเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเดอะมูนนะครับมันมีความไม่ชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนนะในเรื่องพลังงานของการที่มันยังรู้สึกสับสนวุ่นวายเนี่ยในเรื่องของความรักแล้วก็มันเป็นจุดที่คุณก็พยายามเต็มที่นะไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามทำอะไรเลยนะครับแต่เป็นจุดที่มันเหมือนต้องใช้เวลานะกับความสัมพันธ์เยอะๆนะครับมันเป็นเรื่องของการต้องให้ก่อนต้องสร้างความรู้สึกดีๆไปก่อนนะครับในตำแหน่งของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยในตำแหน่งของปัตตานีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของก้าวไม้นะครับในเรื่องพลังงานความทุกข์หลายๆอย่างที่ตัวเขาเองเนี่ยมันมีความกังวลเยอะในเรื่องของความรักนะครับแล้วทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยมีความคาดหวังว่ามันอยากจะได้รักที่มัน perfect ที่มันดีนะให้มันได้ดั่งใจเพราะเจอเรื่องรักที่มันค่อนข้างจะทิ่มแทงจิตใจค่อนข้างเยอะเขาเลยกลัวนะกลัวว่ามันจะไม่ได้ดีนะไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ดีแต่เป็นความหมายที่เขาเจอเรื่องหนักหน่วงมาเรื่องของความรักมันจึงต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งเพื่อจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสร้างความรู้สึกที่มันดีๆเนี่ยเกิดขึ้นดีกว่านะครับมาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น The Tower ไพ่ขึ้นเป็นรอคอยนะครับในเรื่องของความรักเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยถามว่าเขาโอเคไหมเขายังแอบกลัวอยู่เนี่ยเขารอคอยเหมือนเขาพยายามจะพิสูจน์มากกว่าว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นไหมกับเรื่องราวอดีตกับตัวคุณนะเหมือนเขาพยายามจะทดสอบพยายามจะ ดูเรื่องของนิสัยดูถึงการกระทำนะมันเป็นเรื่องของการใช้เวลาแต่ว่าหากคุณสามารถที่จะ ก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างที่เขากลัวได้หรือพิสูจน์ใจให้กับเขาได้นะให้เขารับรู้รับทราบว่าคุณไม่มีอะไรเลยคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ก็ชอบเขาคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ ก็ไม่ได้มี ในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ใจกันไปก่อนเพราะว่าในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ณเวลานี้อาจจะยังไม่ดีนะแต่ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ วิธีการเสริมสร้างพลังงานความรักนะครับทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพังนะครับในเรื่องของการเสริมสร้างนะครับในเรื่องของพลังงานใจที่มันต้องมีการใช้กาว <laughs> กาวใจนะในเรื่องของการเชื่อมโยงให้จิตใจมันดีขึ้นอ่ะดูซิว่าจะเชื่อมโยงยังไงใจที่เขารู้สึกพังเนี่ยจะทำอย่างไรให้มันเป็นการเสริมสร้างพลังงานให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นความทรงจำเห็นไหมเป็นเรื่องราวในอดีตที่คุณต้องรับรู้รับทราบก่อนถ้าไม่รู้ เราก็จะไม่เข้าใจเลยนะ ในเรื่องการรับรู้ความเข้าใจในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็เกิดจากการสังเกตว่าเขาทุกข์อะไรไม่สบายใจเรื่องอะไรแต่พอเข้าใจแล้วไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยก็ต้องใช้เวลาอีกแต่ไอ้ความเข้าใจตรงนี้มันทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากไม่รู้สึกว่าความรักมันทำไมไม่ดีสักทีเพราะคุณยังไม่เข้าใจเขามากพอนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของหลงไหลดอกไม้นะครับเนี่ยดูในสิ่งที่เขาชอบรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาชอบเรื่องไหนแล้วก็เป็นการที่คุณสร้างความทรงจำดีๆให้กับคนที่คุณคุยด้วยเยอะๆยิ่งสร้างความทรงจำดีๆเยอะๆเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาความรักมันก็จะไปทิศทางดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการถวายดอกไม้นะครับกับ เทพเทวานะเทวสถานต่างๆหรือว่าเป็นในเรื่องของการเวลาคุณไปใส่บาตรก็มีดอกไม้หน่อยเพื่อเสริมความสง่าราศีเสริมพลังงานความรักให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการปล่อยนกการที่คุณหรือการที่คุณไปเห็นอย่างเช่นนกตกจากรังนะสัตว์เจ็บป่วยต่างๆคุณสามารถจะไปช่วยเหลือนะเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ชีวิตสัตว์มีความอยู่รอดปลอดภัยเซลล์นี้มันจะเป็นบุญหนุนนำนะให้ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาถามครูบาอาจารย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไปสถิติกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระกสิณการโพธิสัตว์นะครับพลังงานของครูบาอาจารย์บอกให้คุณมีความเมตตานะเมตตากับคนที่คุณคุยด้วยเมตตาให้กับตัวเองนะเพราะความรักต้องรักษาใจเพราะความรักต้องสร้างพลังงานให้ดีขึ้นทุกอย่างครับมีความตั้งมั่นมีความตั้งใจนะมีความปรารถนาที่ดีต่อกันเนี่ยไม่มีอะไรที่มาฉุดรั้งให้ความรักคุณไม่ดีหรอกนะเพียงแค่คุณต้องรักษาใจตัวคุณให้มีความเข้มแข็งและแข็งแรงมากขึ้นความรักของคุณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของพระ หนุมานนะพลังงานหนุมานบอกในเรื่องความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำมีรักได้แต่ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองด้วยรับผิดชอบใจตัวเองให้ดีขึ้นด้วยหากใจคุณมันทุกข์ใจคุณมันไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพลังงานใจมันก็จะแย่ลงความรักมันก็จะแย่ลงจากจิตใจของตัวคุณด้วยเช่นกันดังนั้นครูบาอาจารย์จึงเตือนให้คุณเนี่ยรักษาใจให้ดีและความรักก็จะดีได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างดีกว่านะครับพลังงานคนมีคู่เนี่ยเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความวุ่นวายเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามามีความคาดหวัง หวังอยากจะให้รักดีขึ้นยิ่งถ้าหากใครที่มีปัญหามากันสักพักใหญ่แล้วนะยิ่งต้องระวังเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่มันเป็นเหมือนเรื่องของอดีตที่มันเคย ทุกข์ไม่สบายใจกันมามันเคยทะเลาะเบาะแว้งนะเคยตีกันเอาง่ายๆนะมันเรื่องการพูดไม่เคยหูไม่เข้าหูพูดไม่รู้เรื่องนะสื่อสารกันไม่ตรงไปไม่ตรงนะมันเป็นจุดที่มันต้องมีการจัดการนะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งในจุดของ คู่ของคุณเนี่ยตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น9ไม้นะคือเขาค่อนข้างจะเจ็บหนักในเรื่องใจเขามีความคาดหวังกับคุณเยอะแต่เขาก็อยากจะผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเลิกไม่อยากจะ อยู่จุดที่แล้วแต่เขาอยากจะแก้ไขปัญหามากกว่าเขาอยากจะปรับให้มันดีขึ้นซึ่งสิ่งตรงนี้มันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องเข้าหานะ ตัวคุณต้องมีการ พูดคุยนะมีการ ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นจุดที่มันจะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความที่ต้องเปิดใจต้องพูดต้องคุยให้มันดีขึ้นมากกว่าในเรื่องของความรักนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของการวิธีการนะเสริมสร้างพลังงานความรัก ทำอย่างไรครับของคนมีคู่ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น เสแสร้งนะในเรื่องของการปรับตัวนะในเรื่องของการเข้าหาถึงแม้ว่า มันเป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นยังไม่สามารถวางได้แบบเต็มร้อยนะหากใจคุณเริ่มดีขึ้นแล้วก็ควรจะแก้ไขทันทีนะในเรื่องของความรักอ่ะดูสิว่าแล้วคุณจะ เปิดใจหรือคุยกับเขาอย่างไรได้บ้างนะเพื่อจะเสริมสร้างพลังงานความรักให้ดีขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นฟังเพลงนะนี่ได้อยาก ดูรูปไพ่มาไม่ฟังกันเลยนะมัวแต่ฟังเพลงนะมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเข้าหากันให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องข่มใจตัวเองถึงแม้ว่าตัวเองยังทุกข์อยู่อะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าหากคุณได้มีการ เปิดใจคุยกันมันจะดีกว่าไหมถ้าหากคุณทั้งคู่เนี่ยมันคุยกันได้ มันเป็นในจุดที่มันต้องฝืนใจนะฝืนใจในช่วงแรกอย่ามัวแต่เมินเฉยอย่ามัวแต่เอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวนะมันจะทำให้ชักนำปัญหาที่มันเพิ่มขึ้น สองไปขึ้นร้องเพลงนะเนี่ยการเปิดโอกาสให้กันและกันนะใครผิดก็ว่ากันตามผิดใครไม่ผิดก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นในจุดที่ไม่ต้องโทษไปโทษกันมาแต่เป็นในจุดที่มันพูดคุยแบบตรงไปตรงมามากกว่า เรื่องวันนั้นโอเคขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกันและเริ่มต้นใหม่เมื่อเป็นการพิสูจน์ใจกันจะดีกว่านะมันเป็นสิ่งที่มันต้องก้าวข้ามนะในเรื่องของความแบบฉันอยากจะได้แบบนี้ฉันจะได้อยากได้แบบนั้นมันไม่เป็นการที่ทำให้ความรักมันพัฒนาไปต่อในทางที่ได้ต้องระวังจุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของการสะสมแต้มบุญนะครับ ทำอย่างไรของคนมีคู่ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการละเลิกอบายมุขนะครับบางคนเครียดนะก็ไป เกี่ยวข้องกับอบายมุขนะไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนก็ตามมันก็ทำให้ยิ่งทำให้มันเหินห่างในเรื่องของความรักไปนะยิ่งทำให้มันเหมือนความเสื่อมมันเกิดขึ้นกับตัวคุณในทุกเรื่องทุกด้านได้ด้วยเช่นกันนี่ต้องระวังให้ดีนะครับสองไพ่ขึ้นเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างให้กับความรักดีขึ้นนะการเติมน้ำมันตะเกียงให้ดีนะเป็นการเสริมพลังงานความรักให้มันมีพลังงานดีๆมองเห็นกันมากยิ่งขึ้นหรือชวนกันไปทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านพระสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับพลังงานของเทพเจ้ากวนอูบ่งบอกในเรื่องของความซื่อสัตย์นะความตั้งมั่นนะความรักต้องมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะครับไม่มีความลับตรงไปตรงมามีอะไรพูดกันตรงๆนะจะทำให้ รักษานะความสัมพันธ์ทิศทางให้ดีแต่การมีความลับมันก็ บางอย่างอาจจะดีแต่มันไม่ดีทั้งหมดหรอกนะครับมันเป็นทำให้มันรู้สึกแย่ๆถ้าใครสักคนรู้ว่าคุณมีความลับถ้ารู้ว่าคุณไม่บอกอะไรนะมีอะไรก็พูดตรงๆถึงแม้ว่าการพูดตรงๆนั้นมันจะเจ็บแต่มันก็จะทำให้ เกิดการพัฒนาความรักในทางที่ดียิ่งขึ้นแต่คุณก็สามารถที่จะเลือกเวลาที่จะคุยได้ไม่ใช่ว่าเวลายามที่ทะเลาะกันอยู่เราพูดตรงๆไปเลยบางทีมันก็ทำลายจิตใจถูกไหมดังนั้นมันก็เป็นในจุดที่คุณเองต้องเลือกจังหวะที่ดีด้วยและครูบาอาจารย์จะคอยหนุนนำช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับ เทพเจ้ากวนอูนะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสามนะให้ท่านปกปักรักษาแล้วก็ให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้น สองไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับท่านเป็น หนึ่งในท้าวจตุโลบาลทั้ง4นะครับพลังงานที่บ่งบอกในเรื่องของความ สบายใจการสร้างความสบายใจการพูดการคุยกันด้วยความรักษาจิตใจซึ่งกันและกันนะครับแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยไปไหว้นะท้าวทศรถนะจะไหว้ที่ศาลหลักเมืองก็ได้ให้คุณหันไปทางทิศตะวันออกนะเพื่อจะ ขอพรกับท้าวทศรถให้คุณมีความสบายใจเรื่องความรักมากขึ้นนะครับหรือคุณสามารถจะไปไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะมาเป็นท่านเป็นองค์เดียวเลยนะแล้วก็มีทั้ง4องค์พร้อมกันนะสร้างในองค์เดียวที่เกสรวิลเลจนะครับเพื่อจะหนุนนำความรักนะหนุนนำชีวิตของคุณทั้งคู่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ